ต้องย้ายใช่ค่ะ
อ๋อแต่จบร้อยเอ็ด
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วตอนมีการดูแลคนป่วยดูแลก็
ครับ อืม
จริงๆเราขึ้นตรงเป็นเสมือนโรงพยาบาลขนาดย่อมเลยตอนนี้นะ คนไข้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าจำนวนเหรอจำนวนบัตรทองเนี่ยจำนวนคนไข้จะเป็นของเราเอง
ไปก็มีที่ร้อยเอ็ดใช่ไหมครับหรือโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลใหญ่ที่ขอนแก่นใช่ไหมครับโรงพยาบาลขอนแก่นผ่าตัดอะไรแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
refer มาที่นี่ก็มีนะครับหรือ
มีเขาก็จะส่งต่อ refer ไปที่โรงพยาบาลขอนแก่น
ส่งต่อ อืม
สมมุติว่าเขากลับมาบ้าน
อืม
แล้วเขาต้อง rehab
อืม
แล้วเป็นคนไข้ของเราในพื้นที่ที่เรารับผิดชอบ
อืม อืมโรงพยาบาลทั่วไปโรงพยาบาลศูนย์นะครับ
ใช่ไป คือโรงพยาบาลเกือบ
โรงพยาบาลทั่วไปค่ะ
โรงพยาบาลทั่วไปแต่ศูนย์เกี่ยวกับมะเร็ง
แต่ ยังไม่ตั้งเป็นศูนย์นะ
ใช่
แต่คือเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่
อืม
ที่จะมีศูนย์โรคมะเร็งด้วยแล้วในภาคอีสานมีแค่3ที่ต้องมีขอนแก่นเรา
อืม แล้วที่นี่ก็ใช้บัตรทองมี
ใช้บัตรทองได้
บัตรทองได้ใช่ไหมครับ
บัตรทองบัตรใช้การสิทธิ์ต่างๆนะ ได้ฟรีฟรีทุกอย่าง
คนไข้มาประมาณวันละกี่คนนะครับ
รองรับไม่เกิน
ไม่ต้องรอนานอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องรอนาน
เขาจะไปบ้านเพิ่นว่าเยี่ยมขึ้นหยัง
พร้อมครับผม1 2 3ครับ
เก็บเก็บเก็บ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะครับกล้องนั้น
มาอีกนะคะ
ครับ แล้ว ก็ตอนนี้เริ่มต้นลงใช่ไหม
ตัวนี้ผิด คำตอบตัวนี้ผิด
แม่นคำตอบอยู่ทางล่างมันเกิด
แม่นมันเฮ็ดผิดอันนี้เขาเจ้าบวกกันมามันผิดมันบ่ได้กันนี่28กับอันนี้ก็บ่ได้กัน
แล้ว
คำตอบมันเท่ากับ34อันนี้มันผิด
โรงพยาบาล ปกติ
34
นี่รูปเจ้าก็มีนี่
นั่นลูกไปกับพี่
นั่นรูปเจ้า
นั่นเห็นว่าน่ะ
โรงพยาบาล
โอ้ดีเลยเห็นว่าน่ะโอ้ยเก็บไว้ให้ลูกให้หลานมึงเลยหรือไว้เห็นอย่างแน่มือนี่คือสาวแถนี่ลูก
เอาคนงามเนาะมวนมวน
แบบไหนนี่
พระอยู่นี่หรอกกล้องมันดีไหมกล้องเทศบาลมันดีไหมไปคะ
เนี่ยเนาะโอ้
แก่ปะเนี่ยใครจะเอา
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับพร้อมครับพร้อมครับ1 2 3ครับ ครับผมครับพร้อมครับผม1 2 3ครับครับ
มาเข้ามาเด้อ
พร้อมครับผม1 2 3ครับ พร้อมครับผม1 2 3 พร้อมครับ1 2 3ครับ ครับผมครับพร้อมครับผม1 2 3ครับ ครับผมครับพร้อมครับผม1 2 3ครับ ขออีกรูปหนึ่งครับพร้อมครับ1 2 3ครับ